ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ห้องน้ำที่ผมทุบตอนแรก จริงๆถ้าเกิดตอนนั้นไล่ไปน่าจะโอเค
ปรากฏว่าประตูมันมีเหล็กดัดด้วย ประตูนะ
แต่นี่คุณเหมือนล็อกตายเลยครับแล้วก็มันข้างหลังก็เพิ่งเอารถไถไป ทางกำแพงอ่ะ ผมมาแต่รถดับเพลิงคันแรก
ใจ ไม่ชั้นสองขึ้นไปเลยมั้ง
กี่ชั่วโมงแล้วเราเข้าไปอ่ะ เป็นลม
มันจะเป็นชั้น
ข้างหลังเขาทุบกำแพงให้หมดแล้วนี่
ในบริเวณที่เกิดเหตุนะคะเพราะว่า ราชประสงค์นะคะมาทางผู้ปฏิบัติงานนะคะเรียนเชิญค่ะ
นะครับเนื่องจากว่า นะครับ ต้องขอบคุณท่าน
ประชาสัมพันธ์นะคะคนที่อยู่ในตลาดร่างกายทุกท่านนะคะ
หลังก่อนว่ารถคันนี้มันสามารถส่งเราขึ้นได้
แต่ถ้าหลบทางห้องน้ำมันจะ
ไม่มี
มันดับแล้ว ได้แล้ว เรายิงโฟมมาแล้วอะ
เลย เพราะเป็นดาดฟ้าครับโอเคแล้ว
ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่ง
เปลี่ยนอะไรพี่
ผนัง ได้ขึ้นมาช่วยประคองตรงนี้ได้ไหม
ได้
กู้ชีพกู้ชีพ ไอ้วัดบอกผ้าขาวด้วยวัดผ้าขาวด้วย
ดับไฟประมาณที่ นั้นนะครับผมที่5
หลัง
จริงเขากำลังมาแต่ว่าอยู่ไกลไม่รู้มาถึงเมื่อไหร่
ฝั่งนี้ไม่มีเหรอ
รับไปเร็วรับไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เหตุการณ์แบบนี้ไม่ยกไม่ยกไม่ยก ครับหนึ่งสอง ภาพหนึ่งภาพหนึ่งอ่ะหนึ่ง สองโอเค
หน้าตลาดห้ามจอดนะคะรถห้ามจอดเอาออกให้หมดเลยนะคะ
ตีห้า
ตีห้าตอนนั้นเกิด
ไป
ตีห้า
อะไรขึ้นครับ
จนถึง หน้าร้านหมอฟางนะคะแล้วก็ไปจนถึงนู่นเลยนะคะ
มันน่าจะไฟลัดวงจรอ่ะไฟลัดวงจรมีหน่อยนึง
ร้านปูนนู่นนะคะห้ามจอดนะคะ
มันเกิดขึ้นนิดนึงแล้วก็ ผมก็วิ่งไปเอาถังดับเพลิงมาโหแต่มันก็ลุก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 ใหญ่เลย
ขยับรถออกให้หมดเลยนะคะ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะ ที่มาในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็มันก็ไม่อยู่
มันเกิดจากด้านล่างเหรอครับ
ท่าน
ด้านล่าง
ด้วยความห่วงใยนะคะจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลไทร
แล้ว คนยังออกมาก่อนได้ไหมใช่ไหม
มีแฟนผมกับแม่
งาม ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะที่
ทำกับข้าวอยู่ข้างบนบ้าน
ก็ติดอยู่ด้านใน
มาดูเหตุการณ์นะคะ
ติดอยู่ด้านใน
อยู่ บนฟุตบาทแล้วก็ออกไกลจากเจ้าหน้าที่นะคะ
มันเกิดจากอะไรพี่เห็นไหม
เพราะว่าเราจะปฏิบัติงานกัน
ต้องดูอีกทีหนึ่งว่า
จะมีรถเข้าออก
สายไฟ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนนะคะ
มันอายุมันตึกมันสร้างมา 20 ปีแล้วเนาะ
อ๋อ
20 กว่าปี
เราขอความร่วมมือจริงๆ ขอความกรุณานะคะ
แต่มันเกิดชั้นล่างเนาะ
เพราะว่าสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ยังติดอยู่ด้านบนสองคน
เรายังดับเพลิงไม่ได้
ตอนนี้ยังติดอยู่ด้านบนสองคนนะครับ
ใช่
เนาะยังต้องมีรถ
ท่านนายอำเภอครับตอนนี้สถานการณ์เพลิงไหม้แล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้เราก็ควบคุมเพลิงได้เป็นระยะนะครับ แต่ว่าพอควบคุมไปแล้วยังมีการปะทุอยู่นะฮะก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะครับ ดับได้เป็นบางช่วงนะแต่ก็ยังมีอาการมีการปะทุของไฟอยู่นะครับ
อืม
รถน้ำก็ยัง standby รอเมื่อมีการปะทุเราก็ฉีดน้ำเลี้ยงไว้ครับ
สำหรับผู้ที่อยู่ข้างใน2รายนี่คิดว่ายังมีชีวิตอยู่หรือว่ายังไงครับนาย
คิดว่าไม่น่าจะทนกับควันไฟกับความร้อนของอาคารได้ฮะน่าจะ คาดว่านะครับ
น่าจะเสียชีวิต
น่าจะเสียชีวิตแล้วนะครับ
ส่วนในเรื่องของสาเหตุนี่คิดว่าคาดว่าจะเกิดจากอะไรฮะนาย
ผมถามเจ้าของร้านเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับแล้วก็เขากอง วัสดุไว้ ในบ้านเนี่ยเต็มพื้นที่ฮะ
อืม
ทั้งชั้นล่างชั้นลอยชั้น 2แล้วก็ชั้น3ฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังทุบกำแพง
ใช่ครับเพื่อจะไป ช่วยผู้ประสบภัยฮะที่เขาน่าจะเห็นศพแล้วครับ
ตอนเบื้องต้นนะครับตั้งแต่เริ่มเกิดสถานการณ์เนี่ยปภ.ก็ได้ประสานให้ท้องถิ่นและอำเภอเนี่ยประสานหน่วยงาน พื้นที่ข้างเคียงนะครับระดมรถน้ำรถดับเพลิงเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยถึงทางจังหวัดเองก็ได้ ส่งรถจากศูนย์ปภ.ป้องกันและสาธารณภัยเขต 8กำแพงเพชรเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะครับเป็นรถหอน้ำรถดับเพลิงรถบรรทุกน้ำขนาดเล็กพร้อมเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยดำเนินการช่วยเหลือครับ
แล้วตอนนี้สถานการณ์เพลิงเริ่มสงบแล้วเนี่ยเราจะมีการดำเนินการนำร่างของ ทั้งสองออกมาได้ยังไง
ก็ต้องรอตอนนี้ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับพอเจ้าหน้าที่เข้าไป ควบคุมเพลิงได้แล้วเนี่ยแต่ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเรา ควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามได้แล้วแต่ยังไม่สามารถควบคุมได้ดับสนิทก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงไปตลอดนะครับก็เมื่อสามารถควบคุมเพลิงแล้วตรวจสอบโครงสร้างอาคารแล้วมีความปลอดภัยเนี่ยก็จะส่งเจ้าหน้าที่ค้นหานะเข้าไปนำร่างนำผู้ที่อยู่ที่ติดอยู่ด้านในออกมานะครับแล้วก็ให้ความช่วยเหลือครับผม ครับ
เอายัง
5 4 3 2อ่ะ
ครับผม ก็อุปสรรคที่เจอก็คือกลุ่มควัน ก็จะ มันจะมีควันหมุนเวียนอยู่ข้างในทำงานลำบากครับ
ต้องใช้สาย
คือสภาพอากาศในนั้นคือไม่เอื้อกับเราเลย
ต้อง ครับ ครับผม
ตอนที่เราขึ้นไปเจอศพเนี่ยอยู่ในสภาพไหนฮะ
คว่ำนอนคว่ำครับทั้งสอง ครับ
ศพทั้งสองนี่อยู่ใกล้กันไหม
อยู่ใกล้กันครับ
อยู่ใกล้กัน
ครับผม
ตรงนั้นนี่เป็นห้องอะไรครับ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำใช่ไหม
ครับผม
คิดว่าทั้งสองเนี่ยน่าจะพากันออกมา หนีมาตรงนี้
น่าจะ หนีออกมาอยู่ตรงบริเวณห้องน้ำครับแล้วก็ อาจจะโดนควัน
คือสภาพร่างกายเขาเป็นยังไงบ้าง
ทำให้สลบ ตอนที่ไปเจอก็ไหม้เกรียม